ปวดหัวกรึ้งตีใช้ไม่เท้าต้องยิงคนช่วยยิงมากินแล้วแถมขยับได้กวางนิดนึงก็ล้มแล้วตานนี้เดินได้ตัวเองไปแรงมด้วยตัวเองได้แล้วไม่ต้องกระพริแล้วพู่ใจชักรู้เรื่องขึ้นเยอะเมื่อก่อนพู่ใจรู้เรื่องเลยเป็นโรคไตลยและทำมากกตัวนี้หมอบอกว่าค่าใจดีค่าไตดีแล้วเบาหวานจากฉีดเช้าฉีดเย็นก็เป็นฉีดเช้ามือเดียวพอความดันเท่าไหร่สูงมากต้องรู้กว่าเบาหวานเท่าไหร่ ตรงน้อยกว่ามึงพูดรั่วพูดไม่รู้เรื่องเลยช่วงที่เขาไม่ได้กินเนะ่ยพอเขามากินเนี่ยจะหมดสองกระปุกเนี่ยดูรู้สึกก็เขาพูดเหมือนเขาพูดโล่งออกมาพูดรู้เรื่องเบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตวิทยาแลัข้าวจันทร์ค่ะลัข้าวหอมจันทร์สามจีพีจำได้ไหมว่าตอนนั้นอากาศอย่างไงบ้างปวดหัวตะเกียงหนึ่เป็นครึ่งเตะปวดหัวเมื่อ๋าซา๋านาจ๋า ป็นพาหมอตอนนั้นหมอก็บอกว่าเป็นเคลินติ้แล้วจะส่มุติกินยาลงมามาแล้วก็กินยาเือหนึ่งแลนนี้เขาอยู่คนเดียวเ้วก็เลยควนเขามาอยู่นี่เวลากลางวันก็ให้เขามาอยู่นี่เขามาอยู่ได้เป็นเดือนแล้วตอนที่แม่มาเห็นน่ะอาการเขาเป็นยังไงบ้างเขาก็เป็นเป็นอย่างนี้ไปแล้วเดินได้ครับเรนเดินได้ต้องใช้ไม้เท้าเองก็ต้องมีคนช่วยกันมาเจอเบอร์หนึ่งได้ยังไงอะเราเออยูทูบ ยูทูบในเฟซในอินอตาแกรบไห้ครับแฟนทานราดีก,กองแล้วตอนนี้กากองและมีลุกซีอยังไงบ้างก็ดีขึ้นตอนนั้นก็ดีขึ้นแล้วก็หยุดพักไว้หยุดพักทำไมอะ่ะตังค์ไม่พอแฟนทำงานคนเดียวเงิน<อ>เดือนก็ไม่พอเพราะว่าค่างวดรถเราจะใช้ลูกเรียนหนังสืออีกยยก็เลยหยุดพักไปแล้วพอดีน้องสาวสั่งมาให้สองขวดที่ผ่านมาเนี่ยขวดหลังเนี่ย ก็กินเกือบหมดไป้ะขวดหนึ่งไว้ขวดหนึ่งเดี๋ยวก็จะได้สั่งใหม่แต่บอกว่าพอกินแล้วก็แถมขยับได้อะไรได้ตอนแรกตอนแรกเหรอครับตอนแรกมื่ชามันแบบว่ามันมือเนี่ยมือนี่จะกำอยู่อย่างนี้ตลอดไหนต้องทำท่ามือ แบบมือก ca ิจกรรมอย่างเงี้ยที่ยังยังยังกำยังเหยียดอย่างนี้ตอนนี้ตอนนี้เหยียดได้แล้วพอได้แล้วแล้วการเดินตอนที่แม่เห็นแรกๆเดินเดินเป็นยังไงเดินช้าเดินช้ากว่าเดินเดินช้าเดินช้ากว่านี้เดินช้ากว่านี้ไอ้กวางนิดนึงก็ล้มแล้วเดินแล้วจะล้มเรื่ อย่างนี้ đ đ เดินด้วยตัวเองไปแหลมงนดด้วยตัวเองได้แล้วมันกงพอแล้วเปลี่ยนลยแล้วก็พูดไดชักรู้เรื่องขึ้นเยอะเมื่อก่อนพูดไม่ลูเรื่องเลยแต่นนี้พูดยังฟังออกยังแจได้ว่าเอออะไรคำรู้เรื่องแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี่คือแบบไม่เป็นคำเลยใช่ไหมไม่เป็นคำไม่เป็นไม่เป็นประโยคเลยพูดอะไรออกมาไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วแม่รู้สึกดีใจว่าพี่ก็เปลี่ยนดีขึ้นอ่ะดีใจก็ยังบอกเขาว่าให้เขาหายนะ น้องซื mm ้อให้เน mm ี่ยน้องซื้อยาให้น้องกระเหนียบให้แล้วก็เราก็ขอให้เราหายนะตลอดเขาแม่มีรูปที่ประเสริฐมากนะมีน้องมีอะไรช่วยกันเนาะแฟนเขาก็ดีแฟนเขาก็ดูแลพยินกันมาเขาก็เขาเป็นคนหุงหาเองเขาให้ทำกับข้าวเขาก็บอกว่าไม่ได้เลยกินเริ่มจากเป็นไตด้วยโอ้ยน้องไตรึเหล่าใช่น้องไตกินยาไรจ้ไฟไง กินยาสมุนไพรต้มสมุนไพรต้มสมุไพต้มใช่ก็เป็นโรคไตเลยเป็นโรคไตก็กินยาต้มใช่แล้วทามากินตัวนี้เราไปหาหมอหมอบอกว่าค่าดไตดีค่าไตดีแล้วโอ้่าไตดีขึ้นครับและก็เบาหวานก็ลดลงเบาหวานจะจากฉีดเช้าฉีดเย็นก็เป็นฉีดเช้ามือเดียวพออ๋อฉีดอินซูลินเลยนะจ้าก่อนหน้านี้คือเป็นเบาหวานด้วย เบาหวานเป็นเป็นคอนดานเป็นไหมเป็นคอนดันก็เป็นคอนดันเท่าไหร่เมื่อก่อนนี้จูงจูงมากคอนดานเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าใช่เบาหวานเท่าไหร่สองร้อยกว่ามั้งเบาหวานเบาหวานก็สองร้อยกว่าจ้ะมีใจใครพูดรู้เรื่องขึ้นมาเยอะและ รู้สึกว่าดิ้นไก่เขาจะไม่ค่อยแข็งเรากินยาเบอร์หนึ่งบางทีพูดรัวพูดเป็นรู้เรื่องเลยช่วงที่เขาไม่ได้กินนบบพอเขามากินแกจะหมดสองกระปุกเน่นรู้สึกก็เขาพูดเหมือนเขาพูดโล่งออกมาพูดรู้เรื่องเป็นคำชักเลยนะที่เรารู้เรื่องทุกคำเลยรู้สึกยังไงกับเบอร์หนึ่งว่าดีดูสิดีรู้สึกดีจ้ะก่อนที่จะเจอเบอร์หนึ่งนี่ลองมาเยอะไหมเยอะทางเจ้าเราทางเจ้ากินหมดกินหมดทุกอย่างลองทุกอย่างทุกอย่าง อะไรดีเองหมดอยากหายอยากหายอยากหายว่าอะไรดีเดินกินหมดเขาก็เจอดูตาเมนิคกันว่า,า,าอะไรดีอะไรที่ว่าเกี่ยวกับโรคนี้เขาก็เยอมากินกันแต่กินแล้วมันก็ไม่มีผลอะไรบางทีเด็ททาให้ไตอะไรเราดิ้นกินกับไตกับไอฟังไ้งเสื่อมค้าไตาไม่ดีเลยไปหาหมอหมอก็บอกค้าไตาไม่ดีเลยพอเขามากินยาเบอร์นหนึ่งเนี่ย ไปหาหมอหมอบอกค่าใจดีขึ้นความดันก็ปกติดีไปสิบเจ็ดสิบกวันเดินแล้วสิบจากของวันมานะตอนนี้เป็นใหม่รู้สึกกังวลไหมก็ไม่ไหายก็ไม่ไหายใช่เต็มมากเลยก็ไม่ไหายเงินดูลูกค้าเราอย่กจะรอให้ทุกวันเลยนะเป็นใหม่เราเป็นไหมเป็นทุกวันนี้ก็ร้องอยู่วันนี้ก็ยังร้องให้อยู่ใช่โอ้เจะไม่ไหายเงินแล้วเราดูดีพอดีขึ้นปุ๊บมีกำลังใจมีกำลังใจขึ้นเยอะ อยาจะเจอเบอร์หนึ่งเนาะพ่อจะเจอรี่ก็หมดเวลาวันไหนยังไยังเสียใจเพราะเห็นลูกตุกทำไมถึงเป็นขั่นนีมขนาดนี้หนักจังเลยบอกกับลูกเราต้องอยู่กับมันให้ได้พยายามฝืนอะไรที่เราทําไม่ได้เราต้องทําให้ได้เราก็พยายามที่ตะทำเราอยากให้เขาด่าสู้กําลังใจเนี่ยจากญาติพี่น้องกับคนในครอบครัวเนี่ยสาคัญที่สุดเบอร์หนึ่งใครเป็นคนเจอก่อนแฟน แต่เงินคนหาให้เขาบอกเราอย่างไงเขาเจอเงินเดือปุ๊บกูเกิลเนี่ยเขาบอกเนี่ยหนูดูสิเขาเรียกเะีรเขาหนูหนูดูสิเนี่ยเขาเขากินเขาตีกันเยอะแล้วเนี่ยจากคนที่เขาเป็นหนักหนักอะเขาป็นเยอะแต่เคยเขายังหายเลยเออลองซื้อกินนะนี่แล้วคนคนที่ีสามีที่ดีบางคนที่เขาไม่เอาแล้วก็หนีมีมียใหม่เลยนะ เราต้องมีนะเราต้องสู้ใเพวะคนโลกข้างพยายามเพื่อเราขนาดนี้เนาะเขาดีเขาเป็นไม่ได้ดีใช้จตอารมณ์เหมือนว่าอยากที่ว่าเอาแต่ใจเอาแต่ใจ,จว่าเขาผงกืูเขาจะเป็นบางคนเขาก็หนีอย่างว่า<ร>อะไรนี้เขาแบบว่าเขามีกิตดใด้ของเรืที่ดีเขายังมีความรักที่ชอบตรงนี้อยู่เนนขาทนทนจริง ไอ้นี้เอาเดใจพอพอเป็นอย่างนี้เหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเปลี่ยนจากคนที่ว่าพูดยาช้าพูดยาเป็นคนร่าเริงกับเป็นคนเอาเด็ดใจตัวเองแ้เนี่ยทานเลยนะเบอร์หนึ่งเนี่ยทานแล้วดีทานแล้วก็รู้สึกว่าลูกแม่เนี่ยที่กินไปลูกแม่ก็ดีขึ้นมาเยอะอาการจากว่าพูดไม่เคยรู้เรื่องกับพูดรู้เรื่องขึ้นมาเยอะแล้วพูดดีขึ้นมาเยอะแล้ว แลวจ <ht> ok <ar> ิตใจก็น <analytical> ั <electronics> ่นข so, ึ yeah, right, right, ้นไม่หงุกหงิดเหมือนเมื่อก่อนอ๋อเหรอแล้วก็คมนอยู่ก็เปลี่ยนไปใช่เปลี่ยนไปแล้วก็แขนขาก็ขยับได้มากขึ้นมากขึ้นเดินคนเดียวได้เดินคนเดียวได้ไม่ต้องมีใครประคองหรือว่าไม่ต้องอาศัยไม่ต้องช่วยใช้ไม้เท้าช่วยแล้วช่วยเหลือช่วยเองได้ไปได้ใจแ่เลยเรบไปได้ใจเนี่ยเดินได้ตลอด ระยะที่สองงานเนี่ยเขาเดินของเขาเองไโอ้เลยเดี๋ยวเดือที่ดูเลยหรอใ่ครับจะไม้เดินคนเดียวอะไรจะล้มไหมไม่ล้มโยนนะโอเคโอเค,อเคขอบคุณมากเลยครับวันนี้ขอบคุณมากเป็นทั้งสองคนนี้อยาก 到底该？